สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาแยกต้นกล้าลงกระถางกันนะคะ ต้นกล้าของเราได้ที่แล้วเนาะสวยงามนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้เนาะนี้ ตรงนี้เราแบ่งให้เพื่อนแล้วก็ขายไปด้วยนะคะ ให้เขาด้วยขายไปด้วยเนาะเป็นรอยรูแหว่งๆไป วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แยกต้นกล้าต้นกล้าจะได้ไม่เฉามาก อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์นี้แดดแรงนะคะ วันนี้อากาศพอดีพอดี เรามาแยกต้นกล้าก่อนไปทำงานเนาะใครว่างๆมาแยกกับเรานะคะ นี่คือคอมฟอร์ตที่เราใช้ปลูกผักนะคะ ของปีนี้เราก็ใช้ประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายเนาะใส่แต่คอมฟอร์ตปีนี้เราหาได้ขนาดนี้นะคะ ยี่ห้อที่ใช้ประจำอีกอันนึง เขาขึ้นราคานะคะ ก็เลยลองมาใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะข้างล่างนี้ตัวนี้ นี่ไว้ลงแปลงผักนะคะ อันนี้ไว้ลงแปลงผักที่เราทำแปลงกับพื้นดินแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ลงนะคะ ก็เป็นคอมฟอร์ตอีกตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะหยาบหน่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ จะหยาบนิดนึง เป็นเอาไว้ข้างบนดินที่เราทำแปลงผักเนาะท็อปซอย ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้เพาะใช้ลงกระถางอะไรได้เลยนะคะ เพราะเขาจะ อันนี้เขาจะไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่ อันนี้เขาใช้ได้เลยนะคะ ไม่ อันนี้คือคอมฟอร์ตนี่จะอยู่ได้หกอาทิตย์นะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเนาะ แต่ตัวนี้ เขาบอกว่าอยู่ได้สี่เดือน four month feed นะคะ อันนี้อยู่ได้สี่เดือน นี้อยู่ได้สี่อาทิตย์ เอ้ยหกอาทิตย์ เรามาเอาดินใส่กระถาง แล้วก็เอาผักใส่นะคะ กระถางเรา เราใช้กระถางขนาด อันนี้จำไม่ได้แล้วเนาะ ไม่รู้ว่าหนึ่งจุดห้าหรือสองหรือสองจุดห้านะจำไม่ได้แล้ว แต่ก็จะประมาณนี้ เราใช้ไม่ไม่เล็ก คืบหนึ่งเนาะ สูงก็คืบหนึ่งนะคะ กว้างก็คืบหนึ่ง ประมาณหนึ่งจุดห้าหรือสองจำจำไม่ได้นะ ถ้าตามซิสหลักจำตามสูตรเขาเป๊ะๆตอนนี้ไม่มีขายแล้วเนาะไปซื้อที่วิวโก้นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ทำรุ่นนี้มาแล้ว รุ่นนี้ใช้ดีสุดเลย มีสีเขียวกับสีดำใช้ดีมาก เราใช้ประจำนะคะ เรามีเป็นหลายกระถางมาก นี่คือผักเรานะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่นี้ ขากล้องเราไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็ถ่ายให้ดูนะคะ เราก็จะเอาดินผสมนะคะ จะเอาดินในตัวนี้ตัวที่ตัวนี้นะคะ เอาดินตัวนี้ ใส่ไว้ข้างล่างข้างล่างกระถางนะคะ อย่างนี้ใส่ไว้ข้างล่างกระถาง อันนี้เรามาใส่มาตักมาใส่เต็มเลยเนาะ ใส่ไว้เสร็จแล้วเราก็เอาดินแล้วก็ดินนี้นะคะ เอามาทับทับเข้าไปข้างบน เนี่ยมาทับไปข้างบนนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าดินนั้นเขาจะ ดินหยาบหน่อยเนาะตัวนี้จะเป็นดินหยาบหน่อย เราใช้ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ดินที่เพาะกล้ามาไว้ข้างบน เพื่อจะเลี้ยงรากรากเขายังอ่อนเนาะ อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะคะ เราใส่ได้สี่กระถางแล้วเราลองใส่ดูไหม แต่งวดนี้เราใส่แค่สี่กระถางก่อนนะคะ แล้วดูว่าเราแยกจะพอไหมแล้วเราค่อยทำเพิ่มนะคะ ลงมือแยกกันเลยค่ะ อันนี้เรา แยกให้เขาออกจาก ถาดเล็กก่อนนะคะ เพราะว่า เขาเบียดกันแล้วเขาไม่โต อันนี้อันไหนพอเก็บกินได้แย่งอาหารไปตัวโตก่อนแล้วก็กินก่อนนะคะ เรากินไปเรื่อย เลี้ยงไปด้วยกินไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาอะไรเราก็ไม่กลัวเนาะ เพราะว่าเขามีแค่ในคอมฟอร์ตก็จะมีแค่พวกดิน ที่นี่จะเป็นแค่ขี้ม้าขี้ไก่ขี้วัวประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่ได้น่ากลัว เพราะมันเป็น มันเป็นออร์แกนิกนะคะ ไอ ถุงท็อปซอยก็ยังเขียนไว้อยู่นะคะ ว่าเป็นออร์แกนิก เป็นดินออร์แกนิกนะคะ อันนี้คือไม่ต้องกลัวสารพิษอะไรใดๆทั้งสิ้นที่จะมาตกค้างในผักเราเนาะ อันไหนแย่งได้ก่อนก็กินก่อนนะคะ อันไหนโตก่อนกินก่อน อันไหนโตทีหลังกินทีหลัง ผักที่นี่ใส่แค่คอมฟอร์ตก็รอแดดนะคะ ส่วนมากจะแค่รอแดด ถ้ามีแดดนี่จะดีดเร็วเหมือนผักชีเรา แป๊บเดียว สวยนะคะ แต่ละ แต่ละกอสวยๆ สวยงามนะคะ รอได้สองกระถางละ รอให้เขา โตสักพักหนึ่งแล้วค่อยว่าจะแยกอีกไหม ถ้าเขาต้นใหญ่มากก็กินไปแยกไป ใบเขาดูใบเขาเหลืองๆ ใบเขาจะ เริ่มเหลืองๆแก่ๆแล้วเนาะ เขาจะเหมือนกับว่า เขารอให้เราแยก เพราะว่าอาหารมันแย่งกันมันไม่พอแล้ว ถ้าคนที่ทำขายพอเขาแยกเงี้ยเขาก็จะเร่งปุ๋ยเนาะ ลงปุ๋ยฉีดยาบูมแป๊บเดียวได้ขายนะคะ สิบกว่าวันก็ได้ขายแล้วพวกนี้ แต่เราทำกินเองก็ ปลูกไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะคะ กินไปปลูกไปดูแลกันไป เดี๋ยวรากเขาตั้งสักนิดนึงเนาะให้รากเขาตั้งนะถ้าเราอยากกินเร็วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะถ้าเราไม่อยากกินเร็วในคอมฟอร์ตเขาจะพอ เขาก็จะพอก็มาดูว่าใบเขาเหลืองอะไรไหมถ้าใบไม่เหลืองก็ ถือว่าคอมฟอร์ตเขาดี มีสารอาหาร เยอะแต่ถ้าดูแล้วใบเหลืองไม่พอก็เติมขี้ไก่ได้นะคะ อันนี้ไปสามกระถางกระถางที่สี่ที่เราเตรียมไว้ เราแยกแล้วได้ทั้งหมด เจ็ดกระถางนะคะแปดกับกระถางรวมเนาะอันนี้กระถางรวม ได้ทั้งหมด อันนี้หกกระถางนะคะ เจ็ดแปดเดี๋ยวเราเอาไป เวลาเรารดน้ำไม่ต้องให้ชุ่มเยอะนะคะไม่ต้องให้แฉะ รดน้ำแค่หยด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 น้ำแล้วเราก็ไป เอาไปไว้ให้เขาติดรากนะคะเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าต้องทำยังไงเนาะ เดี๋ยวเขาจะบอกเราเองให้เราทำเพราะว่าเขาสวยไม่สวยเราก็มาดูแลเขาเราก็ทำตาม ว่าเขาสวยไม่สวยนะคะ แต่แน่นอนว่าคอมฟอร์ตเราอย่างดีสวยนะคะ แค่รดน้ำสองสามวันรดทีก็ได้กินแล้วนะคะสำหรับคนที่ขี้เกียจเหมือนเราเราก็ขี้เกียจนะถ้าเราทำแบบไม่ได้ใส่ใจ พอมาเขาติดรากแล้วสองสามวันเนาะดูทีรดน้ำทีนึงก็เดินมาดูก็เก็บกินได้นะคะ ก็เก็บกินไปเรื่อยๆแค่นี้ก็สวยได้ก็อยู่ได้เนาะ เพราะว่าปุ๋ยอะไรมีอยู่กับคอมฟอร์ตอยู่แล้วนะคะ เราก็ไปหาอ่านดูเนาะสำหรับคนที่เขาบอกว่าเนี่ยมันเนี่ยอันนี้อยู่ได้สี่ เนี่ย สี่เดือน มีตัวหนึ่งอยู่ได้หกวีค มีอะไรที่เราเคยเราให้ดูไปแล้วเนาะอย่างเงี้ย แค่รอให้เขาติดรากแล้วก็ได้กินนะคะเดี๋ยวเรามาแยก เดี๋ยวเรามาแยกสลัด รวมกันต่อเนาะอันนี้เป็นสลัดรวมนะคะเดี๋ยวมาแยกต่อเลยนะคะว่าจะได้กี่กระถาง โอ้เยอะ เยอะอันไหนเยอะก็แสนนี่นะ เราจะใส่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ หนัก หนักแล้วไม่อยากยกละ ถ้าตามสูตรเขาก็จะมีร่องให้นะคะ ถ้ากระถางปลูกต้นไม้เห็นร่องเขาร่องเขา ก็ตามร่องนี้เลยนะคะ ใส่ดิน ถ้าเราหัดทำใหม่ เขาจะมีร่องให้เรา เอาไว้ต่ำๆกว่าร่องเขานิดนึงเนาะ ต่ำๆกว่าร่องเขานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นกระถางปลูกต้นไม้ที่เขา ออกแบบมาให้เราอย่างดี ใส่พริกปลูกต้นพริกปลูกอะไรต้นหนึ่งพอดีนะคะ ถ้าปลูกไม้ถ้าปลูกพริกปลูก พืชประมาณพริกอ่ะ ก็จะใส่ไว้ตรง ใต้ร่องเขานิดนึง แล้วก็ใส่แค่คอมฟอร์ตครั้งเดียวคืออยู่ได้นะ อันนี้คือเคล็ดลับของของของเขานะคะ คนที่ทำหัดทำใหม่เนาะ จะไม่เปลืองดินไม่เปลืองคอมฟอร์ต เขาจะมีร่องเป็นรุ่นนี้ดีที่สุดเลย ใส่แค่นี้ของเรานะ เราทำมาทุกปี เราก็เลยไปซื้อกระถางนี้ไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ออกเขาไม่ทำออกมาขายอีกแล้วเสียดายเหมือนกัน เราซื้อปีละสิบกว่าใบเนาะสะสมมาทั้งหลายปี แล้วมีปีที่แล้วกับปีนี้ไม่ออกมาขายนะคะ ไม่รู้ด้วยเหตุผลใดเนาะ แต่ทำได้บริษัทนี้ทำได้ดีที่สุดเลย สำหรับเรานะทำง่ายปลูกง่ายเนี่ย ดูให้ร่อง พอเอาไว้ใต้ร่องเขานิดเดียวแค่เนี้ย ใส่ต้นพริกไปต้นหนึ่งอยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ ประหยัดคอมฟอร์ต ประหยัดทุกอย่างกระถางก็เล็ก ดินก็ไม่เปลือง ดูแลก็ง่าย สวยงามนะคะ อันนี้มีสลัดเขียว สลัดเขียว สลัดแดงนิดเดียว สลัดแดงแค่ต้นเดียวไหมเนี่ย เอาต้นแดงออก ปลูกด้วยกันก็ได้ แยกก็ได้เนาะ แต่เราจะแยก อันนี้ที่เราแยกเสร็จนะคะ แยกเสร็จแล้วเราเอาเข้ามาใน greenhouse เนาะ เอาเข้ามาเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า greenhouse เราเต็มไม่มีที่วางนะคะ เราก็จะวางไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ทั้งหมด สิบเจ็ด กระถางที่ทำใหม่นะคะ ก็จะแทรกแทรกไว้ ซอกแทรกตามนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวว่างๆแล้วค่อยมาจัดอีกที วันนี้เราทำงานข้างนอกด้วยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รดน้ำเข้าไปนิดนึงเนาะ เรารดไม่ให้เขาเยอะนะ แต่ว่าโดยที่ว่าเขาเบียดกันแล้วเขาอ่อน ต้นเขาอ่อนไม่แข็งแรงนะคะ เขาก็จะล้ม สำหรับคลิปนี้ ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ